สวัสดีค่ะ พี่กุ้งนะคะ พี่กุ้งเป็นทนายความนะคะ แต่ว่านอกจากเป็นทนายความแล้วพี่กุ้งยังมีผลิตภัณฑ์ของตัวเองด้วยนะคะ เป็นกระเป๋ากระจูดที่เห็นด้านหน้านี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ กระเป๋ากระจูดนะคะ ซึ่งกระเป๋ากระจูดเนี่ยมันทำมาจากต้นกระจูดนะ ต้นกระจูดเนี่ยเป็นลักษณะคล้ายๆต้นกกนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เรียกว่ามาจากทางภาคใต้นะคะ มาจากทางภาคใต้ ซึ่งต้นกระจูดเนี่ยมันจะต้นแบบต้นเหมือนดินสอต้นยาวๆใหญ่ๆเลย แรงบันดาลใจที่มาทำกระเป๋าอันเนี้ยด้วยจากความชอบตัวเองที่เป็นคนชอบถือกระเป๋าไทยๆอยู่แล้วนะคะ ปกติแล้วเวลาเราออกงานสังคมเนี่ยนะคะคนจะมองว่าเฮ้ยถือกระเป๋าแบรนด์อะไรยี่ห้ออะไร มันมีความแบ่งชนชั้นวรรณะที่มีความรู้สึกว่ามันโดนบูลลี่บ่อยๆอ่ะเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราไม่มีแบรนด์เนมถือหรอถ้าเราไม่รวยจริงมันเข้าสังคมไม่ได้ใช่ไหมอะไรเงี้ยพี่ก็ไม่ไม่สนใจพวกนั้นแล้วพี่ก็เลยมาถือกระเป๋าเริ่มต้นคือความชอบตัวเองคือถือกระเป๋าเนี่ยออกงานสังคมเลยเพราะว่ามันเป็นคนก็มองเอ้ยมันแปลกดีมันน่ารักดีไม่มีใครสนใจราคานะทั้งๆที่ราคานี่มันถูกมากเป็นแค่หลักพันอะหลักร้อยหลักพันเองแต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันถือไปแล้วมีคนมองมีคนสนใจเยอะโดยเราไม่ต้องมามองว่าใครจะมาบูลลี่ว่าเราใช้สินค้าต่างประเทศอะแบรนด์อะไรราคาแพงแค่ไหนนะคะเริ่มจากความชอบของตัวเองก่อนนะ เราเราเป็นแบรนด์แบรนด์นี้นะคะพี่จดเครื่องหมายการค้าเรียบร้อยแล้วนะคะมีเว็บไซต์ ไอ จี มีเพจทุกอย่างถ้าใครสนใจก็เข้าไปในเพจใน inbox หรือว่าใน ไอ จี ได้เลยนะคะแบรนด์คนไทยอยากให้ส่งไปทั่วโลกเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะคะก็เป็นสินค้าภูมิปัญญาชาวบ้านมาตกแต่งสไตล์ให้ดูเรียบหรูดูดี สามารถออกงานสังคมได้นะคะอยากจะให้แบรนด์ของเราเนี่ยไปไกลๆเลยนะอยากให้คนไทยช่วยอุดหนุนคนไทยด้วยกันแล้วก็อยากให้แบรนด์ของเราดังไปทั่วโลกเลยค่ะขอบคุณค่ะ